นี้เราจะมาดูการละลายของของแข็งแล้วก็เปรียบเทียบการละลายของของแข็งแต่ละชนิดนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์กิติยานะคะอาจารย์สอนเคมีนะคะ ถ้านักศึกษาหรือนักเรียนคนไหน มีข้อซักถามอะไรก็ เขียนไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะโอเคสำหรับกราฟที่อาจารย์ยกมานะคะโอเคแกน x นะคะเป็นอุณหภูมิในหนึ่งองศาเซลเซียสนะคะแล้วก็แกน y เนี่ยเป็นความสามารถในการละลายในน้ำหนึ่งร้อยกรัมนะคะถ้าเราดูจากกราฟตัวนี้นะคะ แกน x เนี่ยเป็นอุณหภูมิใช่ไหมคะ แปลว่าเนี่ยถ้าอุณหภูมิเพิ่ม กราฟการละลายของสารแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงเรามาดูนะคะ ตัวแรกเส้นสีฟ้าโซเดียมไนเตรตเราจะเห็นว่ากราฟมันชันขึ้นนะคะแปลว่า ถ้านะคะเพิ่มอุณหภูมิโซเดียมไนเตรตจะละลายได้ดีขึ้นนะคะ การเพิ่มอุณหภูมิ ทำให้ โซเดียมไนเตรต ละลายดีขึ้น ฉะนั้นถ้าเราพิจารณาสารแทบจะทุกตัวเลยนะคะโซเดียมไนเตรตนะคะโพแทสเซียมไนเตรตก็ชันขึ้นนะคะ โซเดียมคลอไรด์อาจจะชันน้อยหน่อยแต่ก็ยังมีแนวโน้มยังเห็นว่ามันชันขึ้นนะคะ ในขณะที่โพแทสเซียมคลอไรด์ก็ชันกว่า แล้วก็โพแทสเซียมคลอเรตนะคะชันเป็นเส้นโค้ง มีหนึ่งตัวนะคะที่เราจะเห็นว่าแนวโน้มมันไม่เหมือนคนอื่น ชันลงนะคะ ซีเรียมซัลเฟตฉะนั้นซีเรียมซีเรียมซัลเฟตเนี่ยก็ถือว่าเป็นอ ของแข็งที่พิเศษนะคะก็คือว่าการเพิ่มอุณหภูมิไม่ได้ทำให้มันละลายได้ดีขึ้นฉะนั้น สารเคมีนะคะสารตัวไหนที่มีแนวโน้ม ที่เป็นแบบนี้นะคะแปลว่าการละลายของมันเนี่ยเป็นการละลายแบบคายพลังงานนะคะ การละลาย แบบ คายพลังงาน ในขณะที่ถ้าเป็นเกลือตัวอื่นที่มีลักษณะกราฟที่ชันขึ้นก็คืออุณหภูมิเพิ่ม การละลายมันเพิ่มแปลว่าเป็นการละลายแบบ ดูดพลังงานนะคะ ทีนี้ สาร ในโลกนี้นะคะโดยเฉพาะของแข็งเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการละลายแบบดูดพลังงานหมดเลยนะคะ มีแค่ไม่กี่ตัวนะคะที่เป็นการละลายแบบคายพลังงานซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นซีเรียมซัลเฟตใช่ไหมคะหรือมีอีกตัวหนึ่งนะคะมีตัวหนึ่งก็คืออลูมิเนียมคลอไรด์ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็น ข้อยกเว้นเหมือนกันนะคะคือการละลายของมันเนี่ย เป็นการคายแบบพลังงานก็คือ พอเราเพิ่มอุณหภูมิไปปรากฏว่ามันละลายได้น้อยลง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้สารกลุ่มนี้นะคะมัน ละลายแล้วก็คายพลังงานออกมาก็เนื่องจากว่า มันสามารถที่จะ ถูกน้ำล้อมรอบ แล้วก็เกิดแรงดึงดูดกับน้ำมากนะคะทำให้มันคายพลังงานออกมา ซึ่งตัวอลูมิเนียมคลอไรด์เนี่ยพอละลายน้ำแล้วก็จะได้เป็นอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เกิดกรดไฮโดรคลอริก ในสารละลายได้ด้วยนะคะดังนั้นเวลาเราพิจารณาว่าของแข็ง ที่เราสนใจนั้นละลายดีขึ้นหรือไม่นะคะเราก็มาดูว่าถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิ มันจะละลายได้มากขึ้นไหมซึ่งแทบจะทุกตัวนะคะจะละลายได้ดีขึ้นเมื่อเพิ่มพลังงานดังนั้นมันเป็นการละลายแบบดูดพลังงานในขณะที่มีบางตัวเท่านั้นนะคะอย่างเช่นอลูมิเนียมคลอไรด์หรือซีเรียมซัลเฟตนะคะที่เป็นการละลายแบบคายพลังงานก็หวังว่า นักศึกษาจะสามารถดูกราฟแล้วก็เข้าใจนะคะว่าใครดูดใครคาย และคราวนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบนะเราจะเปรียบเทียบ การละลายนะคะอย่างเช่นเราบอกว่าโอเคที่ ยี่สิบ องศานะคะสมมติที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ถ้าเรามี ทุกชนิดเนี่ยของแข็งทุกชนิดเนี่ย จำนวน เจ็ดสิบ กรัม เจ็ดสิบ กรัมเท่ากันหมดเลยมีสารกี่ตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกตัวทุกตัวเจ็ดสิบกรัมแล้วเราบอกเราสนใจที่ยี่สิบองศา ถามว่านะคะ มีสาร ตัวใดบ้างนะคะ ที่ เหลืออยู่นะคะ หมายความว่า ไม่ไม่ละลายหมดเหลืออยู่คราวนี้เจ็ดสิบกรัมใช่ไหมเราก็มาดูว่าที่ยี่สิบองศา แต่ละตัวละลายได้เท่าไหร่อาจารย์จะลากกราฟ ลากกราฟที่ยี่สิบองศาคือตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์จะลากขึ้นไป ลากขึ้นไป ได้เป็นเส้นตรงปุ๊บคราวนี้เราก็มาดูว่า สารแต่ละตัวที่ยี่สิบองศาเนี่ย มันละลายได้เท่าไหร่โซเดียมไนเตรตนี่ละลายได้เกือบเก้าสิบกรัมแปลว่า โซเดียมไนเตรตเนี่ย ไม่เหลือนะคะโซเดียมไนเตรตไม่เหลือ อาจารย์เขียนตรงนี้นะคะโซเดียมไนเตรตเนี่ย ละลายหมด เพราะว่ามันละลายได้ตั้งเก้าสิบกรัมใช่ไหมคะแต่มันมีแค่เจ็ดสิบเองฉะนั้นแปลว่า เหลืออีกเยอะเลยนะคะเติมได้อีกตั้งตั้งยี่สิบกรัมใช่ไหมคะนี่ตัวถัดมา ที่ละลายได้ถัดมาก็คือเส้นตัวนี้ เส้นสีสีแดงเลือดหมูตัวนี้ซึ่งมันก็คือของโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์เส้นตัวนี้ ละลายได้เท่าไหร่แล้วก็ลากไปตัดตัวนี้เห็นไหมคะว่ามัน ประมาณสักเท่าไหร่ประมาณสักสามสิบห้า ละลายได้แค่สามสิบห้าโซเดียมคลอไรด์ ละลายได้ ประมาณ สามสิบห้า กรัม แปลว่าถ้าเกินจากนี้มันก็ไม่ละลายใช่ไหมดังนั้น แปลว่า ใส่ เจ็ดสิบ กรัม ละลายได้แค่ สามสิบห้า โซเดียมคลอไรด์ จะมีเหลือนะคะ ในขณะที่เกลือตัวอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โพแทสเซียมคลอไรด์โพแทสเซียมไนเตรต โพแทสเซียมคลอเรตหรือซีเรียมซัลเฟตทุกตัว จะเหลืออยู่ทั้งหมดนะคะฉะนั้นเวลาที่เราจะเปรียบเทียบว่าของแข็งแต่ละชนิดที่อุณหภูมิที่เราสนใจเนี่ยมีใครเหลือหรือว่าใครละลายหมดแล้วก็มาเช็คดูอุณหภูมิตัวนี้นะเราก็ลากกราฟขึ้นไป แล้วก็เช็คดูว่ามันละลายได้กี่กรัมเราก็จะสามารถหาคำตอบได้ว่ามีใครที่ ละลายไม่หมดนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ